อันนี้ก็ตัดเฉพาะฉลาก ที่ด้านบนของคอขวด ให้สวยงาม ดึงออกมาแล้ว ทีนี้ เราจะใช้การเปิดคอกไวน์ ด้วย อันนี้จะสะดวกกว่าแล้วก็ มั่นคง โดย มันจะมีสองอัน
สองขา
ที่เป็นขยัก เราก็ดึงอันนี้ลงมา และจับให้ดีกดตรงๆ เข้าไปหมุนตรงๆแบบนี้ เนี่ยหมุนอย่างนี้ จับขวดไว้ให้แน่น หมุนอย่างสบายใจ หมุนให้สุดเกลียวเพราะว่า คอกมันจะยาวถ้าไวน์ที่เป็นไวน์ดีเนี่ยคอกจะยาวทีนี้ อันนี้จะมีอยู่สองอันนี้จะมีอยู่สองสองแง่ง เราจะใช้แง่งแรก เห็นไหมกด จับอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาแต่แต่ นี่เห็นไหม ทีนี้เราก็จะใช้อันที่สอง กดเข้าไปจนสุดแล้วก็ดึงขึ้นมาธรรมดาธรรมดาแต่แต่ ง่ายมาก ลักษณะนี้มีสองแง่งหาซื้อได้ตามร้านไวน์หรือที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเราก็เอาอันนี้ออก
ไม่มีหรอกเออ
โอเค